สวัสดีครับ 2610 ครับผมวันนี้ขอกลับมาคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งสำหรับหลายๆคนที่ชอบถามเข้ามาว่าพี่ครับ ไล่เบอร์อะไรดีพี่ไล่เบอร์นี้ไปแล้วไม่เห็นแรงเลยน้ำหนักนี้ทำไมไม่ไหลเลยทำไมรถออกตัวไม่พุ่งเลย ก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆสาเหตุเลยที่ทำให้รถของท่านเนี่ยเมื่อท่านไล่ เบอร์ตามที่ผมบอกหรือว่าตามสำนักไหนสำนักนู้นสำนักนี้หรือว่าชามดีชามไม่ดีเนี่ยสาเหตุหลักๆอันดับแรกนะครับขึ้นอยู่กับองศาชามนะครับการจะทำให้รถออกตัวดีนั้นนะครับผมก็ร่องเม็ดเนี่ยเมื่อขูดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ออกตัวดีแน่นอนเพราะว่าเม็ดเนี่ยมันกลิ้งขึ้นไปได้สุดกลิ้งขึ้นไปได้ไวตามองศาของมันนะครับก็จะทำให้มันออกตัวได้ไวฟลิตวิ่งขึ้นไปสุดพอวิ่งขึ้นไปสุดนะครับมันต้องสัมพันธ์กับหน้าชามที่ปาดองศาด้วยถ้าหน้าชามสำนักไหนอาจจะปาดองศามาได้ชันเกินไปไม่เหมาะกับน้ำหนักตัวหรือไม่เหมาะกับน้ำหนักเม็ดที่เราได้ไล่ลงไปเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นช้านะครับผมหรือบางทีก็ขึ้นไม่สุดนะครับสิ่งที่ผมแนะนำทุกคนตอนนี้ก็คือแนะนำให้ใช้ชาม3องศาเพราะว่าชาม3องศาเนี่ยมันจะทำให้มันได้รอบปลายเนาะบางทีเนี่ยรอบองศาต้นองศากลางเนี่ยมันขึ้นได้ไวครับเม็ดมันพาขึ้นองศามันดีแต่พอองศาปลายเนี่ยมันไม่ดีมันทำให้มันแบบมันชันเกินไปนี่ใช่ไหมมันอาจจะทำให้มัน ขึ้นไปได้ไม่ไวขึ้นไปได้ไม่สุดหรือดันได้ไม่สุดชามสายพานขึ้นไม่สุดก็ทำให้ปลายไม่ไหลอีกครับผมอันนี้ก็คือกรณีแรกเนาะกรณีที่2ถ้าทุกคนถามว่าเอ้ยไม่ทำคลัตช์ได้ไหมผมต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่ทำคลัตช์เนี่ยถามว่าชามเราดีแล้วชามเราจับดีแล้วแต่ถ้าคลัตช์เราออกตัวเนี่ยยังสั่นอยู่เลยยังลื่นอยู่เลยไม่ทำความสะอาดผ้าคลัตช์หรือว่าไม่เปลี่ยนเป็นครัชคาร์บอนหรือไม่เปลี่ยนเป็นครัชกัดลายหรือไม่เปลี่ยนเป็นครัชทองแดงเนี่ยมันก็ออกตัวไม่ดี มันก็ส่งผลกันหมดนะครับผมมันก็ทำให้ รถมันออกตัวไม่ดี นะครับทำให้ปลายอาจจะลื่นเพราะคลัตช์มันลื่นเนาะพอชามมันหมุนเร็วแต่ชามแต่คลัตช์หลังมันตามไม่ทันเนี่ยมันก็อาจจะลื่นปลายปลายไหลไม่ดีนะครับ ไอตัวกระโหลกครัชกัดลายเนี่ยก็ช่วยได้ทำให้มันจับกับผ้าคลัตช์ดีขึ้นเมื่อเราส่งกำลังปุ๊บไอ้สปริงแต่งก็มีผลอีกว่าสปริงแต่งพอมันดันได้แรงเนี่ย มันผ้าคลัตช์มันจับกับกระโหลกครัชได้ไวเนี่ยมันก็ทำให้มันแบบว่าโอ้โห ไปตามมือเราเลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่จะมาแนะนำแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำตามเองบอกไปหมดแล้วว่าทั้งอะไรนะทั้งชามนู่นชามนี่ทั้งสปริงคลัตช์ทั้งครัชกัดลายอะไรหมดแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนออกตัวอืดหรือยังรู้สึกว่าไม่ไหลอยู่ผมจะมาบอก เคล็ดลับง่ายๆที่หลายๆคนมองข้ามนะ ทุกคนจะสังเกตว่าช่วงนี้หลายๆสำนักชอบเขาอาจจะมาทำเห็นไหมที่เขามาล้างชุดล้อล้างชุดลูกปืนทำให้ล้อไหลดีขึ้นอันนั้นมีผลมีส่วนนะครับผมเพราะว่ามันถ้าล้อเราไหลดีเนี่ยเมื่อมันส่งกำลังไปมันลื่นเนี่ยมันก็ยิ่งไปได้ไวนะครับทุกคนลองคิดง่ายๆเหมือนจักรยานเวลาเราไหลลงเขาแข่งกับเพื่อนๆนะครับ ไอ้ถ้าของใครโอ้โหมึง ล้อเบาว่ะ หรือว่าลูกปืนล้อรถมันใหม่ว่ะ มีระบีเต็มมันลื่นดี มันก็เหมือนจะไหลกินเราไปเลยครับ แต่ถ้าของใครฝืดรถเราเก่าว่ะ ลูกปืนแม่งแตกก็เห็นไหมครับ ไปได้ช้า เหมือนกันครับ ลูกปืนมีผลนะครับ ผมบอกเลยทำความสะอาดทำให้มันหล่อลื่นให้ดี แล้วก็อย่างรถอย่าง Nmax เนี่ยรถที่มีจานเบรกหลังเนี่ย ก็จานเบรกมีผลมากนะครับ อย่างตอนนี้จานเบรกหลังผมจะสังเกตได้ว่ามันมีรอยสึกค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยผิวไม่เรียบเลย ถ้ามองจากทางด้านหลังเนี่ย ก็คือตรงนี้บางแล้วก็ตรงนี้หนา แล้วก็ทำให้คาลิปเปอร์เนี่ยมันดันผ้าเบรกออกมา มากหมายถึงว่าคาลิปเปอร์ปกติมันจะออกมาได้นิดนึงแล้วมันจะยืดหยุ่นไปไปกลับๆได้เนี่ย มันก็ ทำได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเหล็กคาลิปเปอร์มันดันออกมาเยอะเกินทำให้มันไม่ค่อยดีดกลับนะครับ แล้วก็จาระบีตรงที่อยู่กับผ้าเบรกเนี่ย จานเบรกเนี่ยมันไม่ไหลลื่น เพราะว่าจาระบีมันหมด มันเปียกน้ำจมน้ำมันเลยทำให้ล้อฝืดทุกคนดู นี่ ทุกคนได้ยินไหมครับ นี่ขนาดผมหมุนแรงๆนะให้ดูนะครับ หมุนแรงๆเลยนะ ก็หมุนแค่เนี้ย <laughs> ทุกคนแล้วคิดดูดิ ต่อให้เราทำชาม ต่อให้เราไล่ข้างดีแค่ไหน มันจะวิ่งได้ไงล่ะครับ มันจะแรงได้ไง ในเมื่อปัญหาหลักของรถมันยังมีอยู่นะครับ อย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมใช้รถไปนานๆ แล้วตอนก่อนวิ่งได้100กว่า เดี๋ยวนี้วิ่งได้80เองอะ ผมแนะนำเลยนะครับ นอกจาก เอาง่ายๆพูดถึงเรื่องแคบๆเรื่องชามก่อนแล้วกัน ก็ชามสึกหรอเม็ดสึกหรอเม็ดแตกสายพานขึ้นไม่สุด หรือว่าไปกระทั่งเบรกลูกปืนแตกล้อนะครับ แต่ถ้าทุกคนเช็คปัญหานี้หมดแล้วนะครับ ก็ไปดูตั้งวาล์วบ้างเปล่า ล้างคาบูบ้างหรือเปล่า เปลี่ยนกรองอากาศบ้างหรือเปล่า น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายบ้างหรือเปล่า ทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดนะครับ เวลาช่างเขาทำรถแรงเนี่ยเขาจึงให้ความสำคัญ เห็นไหมเวลาเขาแข่งกันทีเนี่ยเขามาลื้อดูเลยจุดไหนมันสึกหรออะไรเป็นยังไง บางคนขี้เหนียวครับ แค่น้ำมันเครื่องเนี่ยยังไม่ค่อยอยากจะถ่ายกันเลย100 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันคลิปนี้มาบ่นแค่นี้ เดี๋ยวคิดอะไรออก แล้วก็มีอะไรบางทีเนาะเดี๋ยวจะทำ Q&A ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบสไตล์อธิบายเป็นคำตอบแล้วกันเนาะบางทีผมพิมพ์อ่ะมันอาจจะไม่มีภาพประกอบ หรือบางทีบางคนอ่านไม่รู้เรื่องเฮ้ยมันพิมพ์อะไรของมันมา <laughs> ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผมมีกำลังใจไปหาข้อมูลแล้วก็มาตอบเพื่อนๆ ให้มีประโยชน์นะครับผมแล้วก็เรื่องจูนคาบูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ